สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พีชบุ๊กค่ะ ตอนที่สิบ ชบา ปากแพรก กาญจนบุรี สามกรกฎาคม สองสี่แปดสาม ร้านหนังสือมั่งมี คึกคักมาหลายวันแล้ว ช่วงนี้หนังสือพิมพ์ขายดีเป็นพิเศษ ผู้คนเข้ามาซื้อหนังสืออ่านไม่พอ ยังนั่งคุยต่อกับเจ้าของร้านอีกต่างหาก หัวข้อพูดคุยไม่พ้นเหตุการณ์บ้านเมือง สงคราม นโยบายชาตินิยมของรัฐบาลหลวงพิบูลสงคราม ชบากินข้าวเช้าแล้วเลยออกมานั่งอยู่หน้าร้าน มองผู้คนเดินผ่านไปมา ยกมือสวัสดีบ้าง หรือหยิบหนังสือในร้านขึ้นมาอ่าน หูแว่วการสนทนาอย่างเพลิดเพลิน พ่อเป็นคนรับฟัง เสริมด้วยเสียงหัวเราะเป็นบางครั้ง หญิงสาวพอจับใจความได้ว่า ความสนใจของคนเมืองกาญในขณะนี้คือ ประเทศไทยกำลังเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส แต่ที่ทำให้หล่อนแปลกใจนัก คือข่าวในหนังสือพิมพ์รายงานว่า เมื่อเดือนก่อน หลวงพิบูลสงครามไปร่วมลงนามในกติกาไม่รุกรานอินโดจีนฝรั่งเศส และวันเดียวกันยังมีการทำสัญญาระหว่างไทยกับญี่ปุ่น และไทยกับอังกฤษ ว่าจะไม่รุกรานระหว่างกัน แต่พอเมื่อวานกลับได้ฟังข่าววิทยุว่า ญี่ปุ่นทำท่าจะส่งกำลังไปเวียดนามเพื่ออารักขาอินโดจีนฝรั่งเศสเสียแล้ว สังหรณ์ใจว่าจะลุกลามกลายเป็นสงครามหรือเปล่า นอกจากความบาดหมางระหว่างไทยกับฝรั่งเศสแล้ว ผมกังวลกับการเข้ามาแทรกแซงของญี่ปุ่น หรือว่าไงพี่พี่พง นักอ่านซึ่งนั่งหันหลังให้หล่อนพูดกับพ่อ การขยายอำนาจของตัวเองทำให้ประชาชนเดือดร้อน ผมไม่ชอบทั้งนั้นแหละครับ ไม่เห็นด้วยกับคนของรัฐบาล บางคนกำลังแสดงบทบาท อยากให้ไทยเป็นมหาประเทศในแหลมทอง ชบาเหลียวไปมองพ่อ เห็นสีหน้าเรียบเฉย แต่มีรอยยิ้มผุดขึ้น แม้จะไม่เคยรับราชการ เป็นแค่เจ้าของร้านหนังสือเล็กๆ แต่ทำไมจะไม่รู้ว่าพ่อห่วงใยบ้านเมืองมากแค่ไหน การอ่านมากชอบสนทนากับคนทุกระดับชั้น ทำให้พ่อเป็นเหมือนตู้หนังสือมีชีวิต คนปากแพรกซึ่งสนใจความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองสักหน่อย ย่อมอยากมาแลกเปลี่ยนความเห็นกับเจ้าของร้านหนังสืออยู่เนืองๆ เรื่องนี้ หล่อนอดห่วงแทนผู้บังเกิดเกล้าไม่ได้ รัฐบาลไทยชอบใช้ความเด็ดขาดรวบอำนาจ และดูจะไม่ชอบฟังเสียงคัดค้านของชาวบ้านเท่าใดนัก ถ้ามีใครได้ยินแล้วเอาไปแจ้งทางการขึ้นมา จะทำอย่างไรกันดี ชบาขาดพ่อไม่ได้ แม่เองคงคิดเหมือนกัน ลูกค้าคนสุดท้ายเดินออกจากร้านทำให้หญิงสาวรู้สึกโล่งอก ชบานั่งฟังพ่อพูดกับเพื่อนๆมานานหลายวันแล้ว การเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศสจะลุกลามเป็นสงครามใหญ่โตแค่ไหนกัน จะไม่ส่งผลกระทบต่อคนในชุมชนปากแพรกจริงหรือ สงครามก็เหมือนพายุลูกใหญ่ เมื่อเกิดขึ้นแล้วยากจะหยุดยั้ง ไร้ทิศทาง ซัดสาดทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายอย่างไร้ความปราณี พอเดินมาถามว่าไม่ออกไปไหนหรือ แล้วลากเก้าอี้มานั่งข้างๆ ยิ้มมุมปากมีคำถามอยู่ในดวงตา ไม่รู้คิดมากไปหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนบ้านเราอะไรอะไรเริ่มจะไม่เหมือนเดิม ผู้คนจากถิ่นอื่นเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ใครเป็นใครบ้างก็ไม่รู้ ความเปลี่ยนแปลงนะลูก ปากแพรกเป็นชุมชนใหญ่ เป็นแหล่งการค้า คนอยากย้ายมาอยู่ หาลู่ทางทำมาหากิน แต่หลายคนไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นคนญี่ปุ่น มาเปิดร้านขายยาอยู่ตรงท้ายถนนนั่นไง ที่พระนครก็มีคนญี่ปุ่นมาเปิดกิจการหลายอย่าง ทั้งร้านถ่ายภาพ คลินิก แถวบ้านหมอ มีโรงพยาบาลของคนญี่ปุ่นอยู่แถวนั้นด้วย ใหญ่โตเชียว หญิงสาวจำได้ว่าโรงพยาบาลแห่งนั้นตั้งอยู่ใกล้กับโรงพิมพ์ ซึ่งพ่อไปติดต่องาน และเคยเห็นคนญี่ปุ่นในพระนครเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงก็มาก แล้วตอนนี้ทั่วทั้งราชบุรี กาญจนบุรี โดยเฉพาะมาเปิดร้านขายยาในปักแพรก เหมือนจะลงหลักปักฐานอย่างจริงจัง ต่อไปจะถึงขั้นมีครอบครัว มีลูกหลานเลยหรือเปล่า ไม่อาจคาดเดาได้ เอาเถอะลูก อย่าห่วงเลย คนไทยเป็นมิตรกับคนทุกชาติ เขามาเราต้อนรับ จากไปร่วมยินดี หล่อนเงยหน้ามองพ่อ เห็นรอยยิ้มกว้าง ตั้งแต่จำความได้ พ่อใจเย็น แทบจะไม่เคยโกรธใคร มองคนในแง่ดีเสมอ ยกเว้นแต่เหตุการณ์บ้านเมือง ซึ่งพ่อจะสนใจอย่างจริงจัง แต่ไม่ค่อยบ่นให้คนในครอบครัวได้ยิน มีแค่สนทนากับลูกค้าที่สนิทสนมเป็นพิเศษเท่านั้น และอีกคนก็คือ อ้าว ไมตรี ชบาสะดุ้ง หันไปตามเสียงเรียก เห็นเพื่อนรุ่นพี่จอดจักรยานไว้ตรงหน้าร้าน ใจเต้นแรง ไม่คิดว่าจู่ๆเขาจะมาปรากฏตัว มาได้กี่วันแล้วหลานชาย สองวันเองครับคุณอา พอดีมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน เย็นวันนี้มากินข้าวกัน พ่อพูด พลางเอามือแตะบ่าเขาเบาๆ แล้วหันมา ดูสิลูก ไมตรีเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ แต่ดูสู้ไปหน่อย ชบาสบตากับเขา เห็นรอยยิ้มฝืด ไหลคู้ต่ำลง แล้วนึกแปลกใจ เจอกันครั้งก่อนยังดูสดชื่น ดวงตามีประกายความสุข ทำไมกลายเป็นกิ่งเหี่ยวแห้งเหมือนต้นไม้ไร้ใบไปเสียได้ ผมนัดชบาไว้ครับ หล่อนเลิกคิ้วสูง มองหน้าคนพูด ไปสิ ชบาดูเหงาเหงามาหลายวันแล้วใช่ไหมลูก เสียงพ่อแว่วอยู่ข้างหู ในขณะที่แววตาซึ่งมองมา ทำให้หัวใจของชบาสั่นไหวอย่างประหลาด ชบาเอาหลังมือป้ายน้ำตาซึ่งลงหยาดแก้ม เมื่อเห็นต้นหูกวางใหญ่ตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เหตุการณ์หนนั้นผ่านไปหลายปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่หล่อนเห็นต้นหูกวาง ความหลังครั้งเก่าจะผุดวาบขึ้นมา ความรักของไมตรีเกิดขึ้นตรงนี้ ย่อมมีเหตุผลที่เขาอยากกลับมาตามหาความรู้สึกนั้นอีกครั้ง หญิงสาวไม่คิดเลยว่าเขาจะพาซ้อนท้ายจักรยานเพื่อกลับมาใต้ต้นหูกวางยักษ์แห่งนี้ เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด แต่จะพูดความจริงกับเขาอย่างนั้นหรือ บอกแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ไปไหนไม่เหมือนอยู่บ้านเรานะชบา ชบาเงียบ เดินตามหลังคนพูดไปอย่างอ่อนแรง แล้วทรุดนั่ง มองไปตรงลำคลองเบื้องหน้า ลมพัดมาแผ่วๆ อะไรจะคงสภาพเดิมไว้ตลอดไปได้เล่า แม้จะต้นหูกวางก็สลัดใบเก่า หล่นจากต้นปลิวกระจายทั่วพื้น แม้อายุจะยืนยงเพียงใด สักวันหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องตาย อำลาโลกนี้ไป เช่นกัน ตอนเด็กๆมาวิ่งเล่น มานั่งอ่านหนังสืออยู่แถวนี้ ไม่น่าเชื่อว่า เวลาผ่านไปเร็วมาก ไมตรีพูด พลางแงนมองกิ่งก้านของต้นไม้เหนือศีรษะ ชบาหันมองวงหน้าด้านข้างของคนพูด เห็นแต่สีหน้านิ่งเฉย เหมือนทะเลไร้คลื่น แต่ภายในเล่า คงหาความสงบให้กับตัวเองไม่ได้ พายุคงกำลังก่อตัวรอวันปะทุขึ้น ความรักหนอความรัก ทำให้ไมตรีผู้เยือกเย็น เปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้เชียวหรือ พ่อบ่นถึงตลอด หาคนคุยถูกคอเรื่องการเมืองไม่ได้ หล่อนพยายามเปลี่ยนเรื่อง พ่อชบา นับถือหลวงประดิษฐ์มโนธรรม ท่านเป็นผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ฉันเองก็เป็นลูกศิษย์ท่าน เราเลยคุยกันได้ถูกคอ หลวงประดิษฐ์มโนธรรมเป็นเพื่อนรักกับหลวงพิบูลสงครามไม่ใช่หรือ ร่วมอยู่ในคณะราษฎรมาด้วยกัน แต่ทำไมถึงดูจะทำงานขัดแย้งกัน ระยะหลัง ฉันเองอ่านข่าวฟังวิทยุไม่ค่อยสบายใจเลย อำนาจ ความอยากทำให้มนุษย์เราเปลี่ยนไป ไมตรีพูด ตอนนี้หลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เหมือนคนขี่หลังเสือ ทำยังไงไม่ให้หล่นลงมาแล้วโดนขย้ำ ชบาพยักหน้าอย่างเห็นตาม แต่ไม่ออกความเห็น สำหรับหล่อนแล้ว มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ถึงแม้จะมีเพื่อนสนิทไม่มากนัก แต่เมื่อลองคบใครเป็นเพื่อน ย่อมหมายความว่าจะผูกพันห่วงใยไปตลอด แต่ไมตรีชวนหล่อนมาทำไม จะมาคุยเรื่องการบ้านการเมืองอย่างนั้นหรือ และคนควรมานั่งเคียงข้าง น่าจะเป็นอีกคนมากกว่า กลับมาหลายวันแล้ว ไปหาดาวเรืองมาหรือยัง เขานิ่งเงียบอยู่พักใหญ่ ก่อนหันมาบอกว่า ดาวเรืองไม่ค่อยว่างหรอก เห็นว่าตามพ่อไปคุยกับพ่อค้าชาวญี่ปุ่นที่มาเปิดร้านขายยาใหม่ ชบาเห็นไมตรีแงนหน้า แผ่นหลังพิงต้นหูกวาง มีความน้อยใจอยู่ในน้ำเสียงนั้นอย่างเด่นชัด แต่ก็ควรเชื่อมั่นในตัวของดาวเรืองสิ ควรจะหนักแน่นในความรักให้มากกว่านี้ อย่าคิดมากเลย ดาวเรืองเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อต้องฝากความหวังไว้มากหน่อย หล่อนปลอบใจ คุณอาชลอเขาไม่ค่อยชอบฉันเท่าใดนักหรอก พ่อฉันเป็นแค่ครูธรรมดา ครอบครัวเราไม่ได้มีฐานะอะไร ตั้งใจเรียนให้จบ มีหน้าที่การงานดี ทุกอย่างจะดีเองนั่นแหละ ดาวเรืองเป็นคนอ่านใจยาก จนป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าเธอคิดยังไงกับฉันกันแน่ ชบาเจ็บแปลบในหัวใจ หล่อนถอยห่างคนทั้งสองมา เมื่อแน่ใจว่าทั้งคู่เลือกคบหากันในฐานะคนรัก แล้วเกิดอะไรขึ้น ความห่างไกลเป็นเหตุให้เกิดความระแวงอย่างนั้นหรือ ไมตรีมองหน้าหล่อน ถอนหายใจครั้งหนึ่ง อย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลย เพื่อนของชบาเป็นคนเข้าใจยากอยู่สักหน่อย ไม่เคยชอบเอาใจใคร แต่ถ้าลองได้เลือกใคร แน่ใจได้ว่าคนนั้นคือคนเหมาะสม จะไม่มีทางเปลี่ยนใจเป็นอื่นหรอก เชื่อเถอะ ก็หวังว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นฉัน ไม่ใช่คนอื่น ชบาสะดุ้งไม่ได้ยินไมตรีพูด หันมองเขาแวบหนึ่ง ก่อนผินหน้าไปอีกทาง ความรักเป็นเรื่องพูดยาก ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรักผู้หญิงอย่างดาวเรือง แต่ฉันไม่เคยบังคับตัวเองได้เลย ฉันรักเขามานานแล้ว และยังเป็นเช่นนั้นอยู่ หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่น ใช้มือป้ายคราบน้ำตา คนถูกรักกับคนที่รู้สึกรัก อย่างไหนดีกว่ากัน อยากรู้จริงๆชบา หญิงสาวกำมือแน่น เมื่อมองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ชบากลับไปถึงบ้านก็เห็นพันนั่งสารวนอยู่กับการคัดแยกหนังสือ พี่มีคนมาหา พันเงยหน้าบอก ยังไม่ทันถามว่าเป็นใคร ดาวเรืองก็เดินออกมาแล้วยังฉุดมือชบาตรงเข้าไปด้านในของร้าน เห็นผู้ชายคนหนึ่งหันหลังให้ และกำลังเล็งกล้องถ่ายรูปหนังสือในตู้กระจก หลานชายเจ้าของร้านขายยาเปิดใหม่ไง เพื่อนกระซิบข้างหู ถ้าอย่างนั้น ใช่ คนญี่ปุ่น แต่เขาพูดไทยได้ ชัดเสียด้วย ชบาขมวดคิ้ว ผู้ชายต่างชาติพูดไทยได้งั้นหรือ ยูตะ ดาวเรืองพูดเสียงดัง นี่ไงคะ ชบา เจ้าของร้านหนังสือมั่งมี หญิงสาวยืนนิ่งเหมือนโดนสาป ชายหนุ่มหันมาอย่างช้าๆและลดกล้องลงต่ำผมตัดสั้น ผิวขาวราวน้ำนม และริมฝีปากบางเหมือนกลีบดอกไม้เพเยอขึ้น มองเห็นฟันขาวเรียงเป็นระเบียบ แม้เจอกันเพียงหนเดียวแต่หล่อนจดจำผู้ชายตรงหน้าได้อย่างแม่นยำยินดีที่ได้รู้จักครับคุณจะบ้า เขา จริงๆด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะใครสนใจเวอร์ชันเต็มของหนังสือเสียงเล่มนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ อัปเดตข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ พีชบุ๊กบล็อกสปอต ดอท คอม นะคะ พี อี เอ ซี เอช ไอ ไอ บี โอ เค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ